ค่ะท่านต่อมานะคะ ดร.อติชาติ พฤติการ Executive Director จากสถาบัน Asian Institute for Digital and Innovation ค่ะ และรองศาสตราจารย์ ดร.ดนุวัฒน์ สาคริก รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ผู้อำนวยการหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาในยุคดิจิทัล สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จิตร สุนทรายุทธ ผู้เชี่ยวชาญด้านติดตามและประเมินผล และรักษาการแทนคณบดีวิทยาลัยนานาชาติสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการเสวนาในวันนี้ค่ะ ค่ะและดิฉันขอยกเวทีช่วงนี้ให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จิตร สุนทรายุทธเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับก็ต้องขอกราบเรียนท่านผู้ร่วมเข้าประชุมสัมมนาในวันนี้อีกครั้งนะครับก็วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เราจะได้มีการพูดคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อน สิ่งต่างๆที่จะเป็นอนาคตของประเทศไทยนะครับ ในวันนี้นะครับก็เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรทั้ง3ท่านเลยนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะได้นำความรู้และประสบการณ์จากท่านทั้ง3เนี่ยนะครับมาเสวนาแล้วก็มาคุยกันในวันนี้นะครับ ทีนี้ผมอาจจะขออนุญาตเริ่มนะครับจากทางท่านดร.อธิชาติก่อนก็แล้วกันนะครับในเรื่องของ ประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาดิจิทัลและก็สังคม ของประเทศไทยนะครับทีนี้ขออนุญาตเป็นคำถามแรกก่อนก็เลยก็แล้วกันนะครับท่านอาจารย์ครับก็คือว่าในช่วง4ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของการที่ประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มมีการใช้แผนการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะครับท่านอาจารย์มองว่าประชาชนเนี่ยนะครับได้รับอะไรจากการพัฒนาในเรื่องต่างๆเหล่านี้บ้างแล้วก็ระบบนิเวศของทางประเทศไทยในด้านดิจิทัลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงที่ดีขึ้นเป็นอย่างไรบ้างและท่านอาจารย์มองว่าอะไรคือข้อจำกัดบ้างครับผม เชิญเลยครับ
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมอติชาตินะครับก็ขออนุญาตอาจารย์ทั้งสอง ท่านด้วยนะครับก็ ขออนุญาตตอบในภาพรวมแล้วกันนะครับผมคิดว่า ในช่วงที่ผ่านมา 4 ปีเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราย้อนหลังกลับไป ก่อนโควิดเนาะ <laughs> ก็จะมีอยู่ 2 ช่วงนะครับช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เห็นการพัฒนาของดิจิทัลของประเทศไทยเนี่ยก็คือมาเรื่อยๆนะครับประชาชน ผมคิดว่าทุกคนก็ได้สัมผัสเนาะได้มีบริการภาครัฐก็ดี บริการจากภาคเอกชนหรือว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ดีขึ้นนะครับ ภาครัฐก็ไม่ลืมคนที่เป็น อาจจะเรียกว่าคนที่อาจจะ under privilege ในการที่จะเขาอาจจะไม่สามารถเข้าถึงในปกติเนี่ยเราก็มีโครงการอะไรพวกนี้ไปช่วยนะครับแต่ ในมุมของระบบนิเวศแล้วเนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่ 3-4 ประเด็นนะครับถ้าเกิดจะมอง ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการลงทุนของภาครัฐของภาคเอกชน ในการที่จะช่วยภาคเอกชนในการที่จะสร้าง ความสามารถในการแข่งขันของตัวเองนะมากขึ้นนะครับเราเห็นบริษัทใหญ่ๆก็มี corporate venture นะครับที่มาลงทุนเรื่องดิจิทัลมากขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนที่เป็น จะเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ ช่วงหลังโควิดนะครับก็คือพอมีโควิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นเหมือนกับเป็นบททดสอบใหญ่นะครับว่า สิ่งที่เราเตรียมไว้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยมันเพียงพอต่อการตอบรับต่อสถานการณ์อย่างหรือเปล่า นะครับ เราก็เห็นเนาะเราก็เห็น บริษัทเอกชนนะครับที่สามารถปรับตัวได้ประชาชนที่สามารถปรับตัวได้เราก็เห็นคนไม่ว่าจะเป็น มาทำการค้าออนไลน์ ออกแพลตฟอร์มใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับแต่ในทำนองเดียวกันเราก็เห็นคนที่เข้าไม่ถึงเราเห็นบริษัทที่ไม่สามารถปรับตัวได้ เราเห็นนักเรียนที่ไม่มีเน็ต เพื่อที่จะเรียนหนังสือเราเห็นคน ที่โดนหลอก จากภัยไซเบอร์รูปแบบใหม่ๆซึ่งไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี มันก็สะท้อนมาให้เห็นว่าสิ่งที่เราพยายามทำเรื่อง digital literacy อะไรเหล่านี้มันก็ยังมีคนที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงหรือว่าภัยพวกนี้ใหม่ๆก็ยังเกิดขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมองในมุมของภาครัฐแล้วเนี่ยก็จะมีมุมของ การเปลี่ยนแปลงดิจิทัลเนี่ยมันก็เริ่มทำให้ บาง area เนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเป็น gray area ของการ กำกับดูแลเนาะจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ชัดอย่างผม สมมุติเรามีการ ค้าขายออนไลน์เยอะนะครับเรามีแพลตฟอร์มต่างชาติเข้ามาเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ เกิดคำถามใช่ว่าเอ๊ะเอกชนไทยสามารถแข่งขันได้ไหม การที่ต่างชาติเข้ามามีแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ช้อปปิ้งออนไลน์แพลตฟอร์มแอปสั่งอาหารหรือว่า เรียกรถนะครับหรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มทางด้านการเงิน นะครับที่เข้ามาเนี่ย มันโอเคหรือยังตรงนี้ก็ยังเป็นคำถามแล้ว area นี้จะเป็น area regulate ของใคร มันก็ ปนกันหลายกระทรวงนะแบงก์ชาติ ขออภัยครับกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่พัฒนาแล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับก็ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายเรื่อง ที่คิดว่าสำคัญที่สุดนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ในแผนว่าเราจะมีการพัฒนาคนในดิจิทัลนะครับแต่ว่า ในมุมของ Ecosystem แล้วเนี่ย เราก็เห็นมหาวิทยาลัยนะครับก็พยายามที่จะผลิตคน เพื่อมาตอบโจทย์ มากขึ้นแต่ภาคเอกชนก็ยังบอกว่ายังหาคนจ้างไม่ได้นะครับอัตราการจ้างงานเราสูงก็จริงแต่อัตราการจ้างงานที่เป็น คนแบบนี้ก็ยังหาจ้างไม่ค่อยได้ เท่าไหร่เนาะมันก็สะท้อนกลับมาว่า แน่นอนก็เป็น area ที่ คาบเกี่ยวระหว่างกระทรวงดิจิทัลเรามีการตั้งกระทรวงใหม่ด้วยกระทรวงการอุดมศึกษานะครับ คือเราไม่ได้โทษใครเนาะแต่ว่าเราก็สังเกตได้ว่ามันมี disconnect หรือว่ามันมีจุดที่มันไม่เชื่อมกันระหว่างตรงนี้อยู่นะครับ
น่าสนใจในเรื่องของ gray area ครับถามท่านอาจารย์เพิ่มนิดนึงก่อนว่า ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มจะเป็นอุปสรรคหรือต่อไปในอนาคตเนี่ยมันน่าจะหาทางแก้ไขตรงนี้ได้ไหมครับที่ว่าในเรื่องของใครที่จะดูแลหรือการกำกับดูแลไม่ให้ เราเนี่ยได้รับการแข่งขันจากทางที่ คู่แข่งที่มาจากต่างประเทศอะไรอย่างลักษณะแบบนี้ครับ
เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับว่าคือ ระบบของไทยเนี่ยเราใช้กฎหมายเป็นตัวกำกับนะครับก็เราก็จะเขียนว่าหน่วยงานนี้มีหน้าที่กำกับเรื่องนี้ETDA มีดูเรื่องธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์แบงก์ชาติดูเรื่อง banking นะแต่ว่า กระทรวงพลังงานดูเรื่องพลังงานนะแต่สมมติมีแพลตฟอร์มเข้ามาขายพลังงาน trade บน เขาเรียกอะไรล่ะ digital currency ที่ไม่ใช่บาทอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้คลื่นความถี่ที่อีกแบบนึงด้วยเนี่ยมันก็มีกสทช.เนี่ย 4-5 area เนี่ย 3-4 หน่วยงานเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือธปท.เองเนี่ยก็พยายาม มีการ run ที่เรียกว่า Sandbox นะครับก็แล้วก็มีการทดลองหลายโครงการอย่างเช่นโครงการอินทนนท์นะครับที่ทำเรื่อง ล่าสุดเห็นทำเรื่องCentral Bank Digital Currency อย่างเงี้ย เป็นการทดลองแล้วก็ลอง regulate ในอะไรเล็กๆก่อนแล้วก็เพื่อกำหนดวิธีการที่จะ regulate ขึ้นมาแต่ ความท้าทายก็คือว่าเวลามันข้ามหน่วยงานตรงนี้ผมส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เห็น mechanism ชัด ส่งผมช่วยกระทรวงอุดมอยู่เนี้ยเรามีการทำเทคโนโลยี roadmap นะครับตอนเราประชุมเนี่ยเราก็เชิญทุกคนมานั่นแหละนะครับทุกคนก็เห็นด้วยกันดีแต่เวลาทุกคนกลับไปที่บ้านตัวเองแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับ มันก็มีกำแพงของการที่จะ organize หรือว่าทำงานร่วมกันแบบเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ผมก็มีความหวังว่าสทช.เนี่ยจริงๆแล้วมีคณะกรรมการอยู่ นะครับก็ไม่น่าก็คิดว่าคณะกรรมการเนี่ยก็จะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะ เชื่อมตรงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องมี mechanism ตรงกลางอีกอย่างหนึ่งนะซึ่งอันนี้ยังคิดไม่ออกนะอันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ฝากสทช.ว่าทำไงที่สามารถที่มันเชื่อมในทางปฏิบัติได้มากกว่าเราประชุมแล้วถ่ายรูปกันนะครับ